ตอนรับกลับมาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมหนุ่มนภัสกรและคุณอีท
กระแสข่าวครับ
นะครับกระแสข่าวนะครับต้องพูดถึงตอนนี้ข่าวเราเยอะมากๆเลย
ครับ ครับ
นะครับผมพามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
ครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับหนุ่มสงขลาที่พาครอบครัวไปเที่ยวแต่ไม่ได้สุขแบบนั้นเพราะว่าดันขับรถเก๋งเนี่ยตกเขาเกาะยอ
อืมครับ อือหือ
นะฮะได้รับบาดเจ็บซึ่งเดินทางกัน4ท่านด้วยกันพ่อแม่
ก็ไปทั้งครอบครัว
ใช่แล้วก็ลูกอีก2คือกำลังจะไปเที่ยวนั่นแหละนะครับไปกินข้าวเพิ่งเสร็จออกมาปรากฏว่าโชคไม่ดี
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเกิดอุบัติเหตุเจ้าที่มูลนิธิร่วมใจสงขลาก็ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ตกภูเขามีคนได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งพื้นที่นั้นก็คือหมู่1ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ครับ อืมครับ
ชาวบ้านเขาจะเรียกแถวนี้ว่า เขากุด
เขากุด
รู้จักกันดีเขากุดนะครับใครไปแถวนี้รู้เลย
เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยว่างั้นเถอะว่างั้นฮะ
ใช่นะครับ เป็นระหว่างทางขาลงซึ่งมีความสูงชันก็พบรถเก๋งคันหนึ่งทะเบียนกไก่รอเรือ7555สงขลาจอดบริเวณคันดินซึ่งเกิดจากการปรับพื้นที่บนภูเขาสภาพรถก็ท้ายรถนั้นกระจกแตกละเอียดเลยหลังคายุบได้รับบาดเจ็บเสียหายทั้งคันโดยในรถเนี่ยนะครับมีผู้รับบาดเจ็บ4รายด้วยกันประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกสาวอีก2คน
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับคุณอีท นะฮะ
ฮะ
กู้ภัยเองก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาทราบเบื้องต้นว่าพาครอบครัวมากินข้าวไงที่ร้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนภูเขา
ครับ ครับ
กลับออกมาเนี่ยนะครับเป็นทางลาดลงเนินพอดีพร้อมกับติดลูกรังด้วยที่กำลังปรับพื้นที่ถนนเนี่ยนะครับ
ครับ
ลักษณะเป็นโค้งมีความลาดชัน
ครับ
ปรากฏว่ารถเนี่ยเบรกเกิดมีปัญหาไม่ทำงานขึ้นมา
เอาตายแล้วเบิก
โอ้อันนี้ยุ่งเลยนะ
ยุ่งเลยนะฮะ
เบรกไม่ทำงานนี่ยุ่งเลยนะ
ไปสภาพรถ นะครับต้องเช็คสภาพรถดีๆนะถ้าเบรกไม่ทำงานแบบนี้
โอ้โห ใช่ นะครับ
นะฮะ
ทำให้รถเนี่ยมันพุ่งลงมา
ครับ
เบรกไม่อยู่ด้วยลงไปที่ด้านล่างของหน้าผา
ครับ
แต่ปรากฏว่าตรงนั้นมันมีความสูงประมาณ10เมตรด้วยกัน
อืม
นะครับก็ถือว่าสูงนะครับ10 เมตรนะฮะ
สูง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 อยู่นะฮะ10 เมตรเนี่ย
10เมตรก็สูงอยู่นะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้รถเก๋งก็ไปติดคาอยู่ตรงพุ่มไม้
ครับ โอ้ดวงดี
ซึ่งมันไม่ได้ล่วงลงไปที่เหวลึกข้างๆมันจะมีเหวลึกอีกจุดหนึ่งที่อยู่ข้างๆมันมีความสูง20เมตรตรงนั้นเนี่ยอีกเท่าหนึ่ง
อ๋อ โอ้โหถ้าตกลงไปนี่แย่เลยนะฮะ 20 เมตรเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ ถ้าตรงนั้นเนี่ยมันห่างจากปากเหวนิดเดียวเอง
ครับ
ไม่อย่างนั้นก็โอ้โหไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องราวเศร้าๆอะไรกันเกิดขึ้นอีกไหมสี่ท่าน
ครับ ครับ
โอ้โหอันนี้สุดยอดเลยนะครับเรื่องนี้โชคดีมากๆนะครับ
ครับ ครับ ก็ไปกันที่
อืม
จังหวัดหาดใหญ่บ้างนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ครับ อำเภอหาดใหญ่ ครับ
นะครับก็มีเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะคุณหนุ่มโชเฟอร์รถบรรทุกนะฮะนั่งกินข้าวกันกินไปกินมาก็
ครับ เป็นยังไงครับ
พูดไม่ถูกคอ
อ๋อ
พูดไม่ถูกคอ
พูด ไม่เข้าหู
พูดไม่เข้าหูแทงกันเลยฮะได้รับบาดเจ็บหนึ่งนะฮะก็
ไม่เข้าหู ครับ
เมื่อวันที่ เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
ครับ
มีเหตุโชเฟอร์ของรถบรรทุกเนี่ย
อืม
นะครับแทงกันได้รับบาดเจ็บ1ราย
ครับ
ก็ ที่เกิดเหตุก็เป็นบริเวณ หน้าลานจอดของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนสายคลองแหคูเต่าเนี่ย
ครับ
นะครับเขตเทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อ่าฮะ
ตรงข้ามกับหมู่บ้านเอื้ออาทร ครับต่อมาหลังจากเจ้าหน้าที่สายตรวจคลองแหล่งเนี่ยนะครับพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ทราบว่ามีผู้ถูกแทงได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวน1คนต่อมาทราบชื่อว่านายโกเมนอินฉิมอายุ36ปีเป็นชาวประจวบคีรีขันธ์ถูกแทงด้วยอาวุธมีดนะครับ
อืม ครับ อืม
อาวุธมีดเนี่ยไม่ใช่อาวุธมีดธรรมดาเป็นอาวุธมีดปาดตาลนะครับใหญ่ๆนี่นะฮะที่เอาไว้ปาดตาลเนี่ยนะครับ
อืม
แทงเพื่อนเข้าที่ ชายโครงด้านซ้ายนะครับ1แผลได้รับบาดเจ็บสาหัส
โอ้โฮ ครับ
ครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพของคลองแหก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ทันทีเลยนะ
อืม
ครับส่วนคนที่แทงก็คือนายพงธรนะครับนามสมมุติ
เป็นเพื่อนกันไหม
เป็นเพื่อนกันอายุ 39 ปีเป็นเพื่อนรักเพื่อนใคร่กันเลยทำงานอยู่ที่เดียวกันนะครับก็นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ทุกวันนั่นแหละวะฮะ
<chuckles> อืม เป็นเพื่อนรัก ครับ ครับครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ขับรถบรรทุกหัวลากนะครับอยู่บริษัทเดียวกันด้วยนะครับหลังก่อเหตุก็ได้วิ่งหลบหนีไป
ครับ อืม
โดยทิ้งมีดปาดตาลไว้นะฮะที่แทงนะฮะไว้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะไม่ได้เก็บไปนะไม่ได้เอาไปทิ้ง
ครับ ฮะ อืม
ไว้ให้เป็นหลักฐานก็ทางตำรวจสายตรวจของแหก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
จากการสอบถาม เพื่อนๆที่นั่งอยู่ที่อยู่ด้วยกันนะฮะทั้ง 4-5 คนเนี่ยก็บอกว่า
เป็นไง เป็นยังไงครับ อา
ทั้งคนเจ็บและคนแทงเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน
อา
ก่อนที่จะนั่นเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลยหรือโกรธแค้นอะไรกันเลย
ไม่ได้ ไม่ได้มีเรื่องเลย
ไม่ได้มีเรื่องเลยตอนกินข้าวกินเหล้ากันเนี่ยนะฮะยังกินข้าวมาดีๆก็แถมยังขับรถบรรทุกที่บริษัทเดียวกันอีกด้วยนะครับ
อา ครับ ครับ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยดื่มเหล้ากันเป็นปกติเนี่ยแหละเลิกงาน
อืมครับ
ช่วงเลิกงานก็ดื่มเหล้า
อา
ครับดื่มเหล้าก็เสร็จปุ๊บประมาณ 4-5 คนจากนั้นก็พากันไปเดินออกไปกินข้าว
ครับ
นะกินเหล้าเสร็จก็กินข้าวดื่มแอลกอฮอล์
กินข้าว อา
ครับไปกินข้าว
อืม
ตอนขากลับทั้งคู่เดินกอดคอกันมาดีๆไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับพอยืนคุยกันไปยืนคุยกันมาเนี่ยนะฮะ
เป็นไงครับ <chuckles> อืม
ก็ อีกเพื่อนอีกคนนึงก็ไปหยิบมีดปาดตาลนะครับเข้ามาจ้วงแทงเลยอยู่ที่ซ่อนไว้อยู่บนรถนะฮะมาจ้วงแทง1แผลเลยนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อนทั้ง4ก็พยายามห้ามก็ไม่ทันแล้วนะครับ
อืม
ก็พอแทงเสร็จก็ได้วิ่งหลบหนีไปโดยคาดว่า
เออ
พูดไม่เข้าหูกัน
พูดไม่เข้าหู
นะครับโดยทางด้านตำรวจก็กำลังติดตามตัวนายพงธรมาสอบสวนแล้วก็มาดำเนินคดีก็คาดว่าน่าจะซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
ยังไม่หลบหนีไปไหนไกลหรอกนะฮะ
อืม
ก็นี่ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์
เออ
ใจเย็นๆกันหน่อยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ
ต้องไป <chuckles>
ใจเย็นนิดนึงนะครับ
ต้องใจเย็นๆนะ
ครับ
ไปจับมาแล้วก็สอบถามให้รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะเป็นเพื่อนกันด้วย
เกิดอะไรขึ้น ไปพูดผิดหูกันตอนไหนแค่นั้นเองนะฮะ
เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
กินเหล้าเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกันดีๆแล้วเดินกลับมากอดคอกันมาดีๆมาแทงกันซะ
เออ แทงกันแล้วเออแปลกจริง
รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆนะฮะ
อืมอุตส่าห์เป็นเพื่อนเลยเสียเพื่อนเลยอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมมีข่าวหนึ่งครับเป็นหนุ่มวัย 28 ปี
ครับ
คุณอีทไปซื้อรถมามือสอง แต่ว่ามันไม่ได้เช็ครถสภาพรถได้ดิบตรวจทานแบบดิบดีไงครับซื้อมาละเงินสดนะ
โอ้ยปกติต้องเช็ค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 ก่อนนะรถมือสองเนี่ยนะฮะ
เขาไปซื้อมาจากต่างจังหวัดซึ่งเขาประกาศขายใน
ครับ
Facebook แล้วก็ไปซื้อมาขับกลับมาอย่างดีเลยขับกลับมาที่ชลบุรีจะถึงบ้านละ
อ๋อ อืม ครับ ครับ
ทะเบียนรถก็คือเป็นรถ Honda บอกยี่ห้อ Honda Civic นะครับทะเบียนกไก่จจาน 5434 อ่างทองน่าจะไปซื้อจากอ่างทองมาต่างจังหวัดนี่แหละนะครับมาบนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงกิโลเมตรที่
อืมครับ ครับ ครับ
58 นะครับตำบลหนองหัวล่อชลบุรีนี่เอง
อืม อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทางหลวงก็ได้รับแจ้งว่า มาช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้รถอย่างรุนแรงก็ได้รีบไปเลยไปฉีดระดมกำลังไปฉีดกว่า
ครับ
10 นาทีก็เพลิงก็ดับลงนะครับสงบลงก็พบความเสียหายทั้งคันนั่นแหละนะครับเพราะว่าไฟมันไหม้ทั้งคันแล้วนะครับจากเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็วด้านของเจ้าของรถคนใหม่แล้วกันนะครับจรัสวิทย์ธนบัตร
ครับ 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 ครับ
อายุ 28 ปีก็บอกว่า
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย
ตัวเองเนี่ยไปซื้อรถเก๋งมือสองมามีการติดแก๊สด้วยเรื่องของเรื่องคือติดแก๊สมา
ครับ อ๋อรถติดแก๊ส
ใช่
ครับ
คุณอีทติดแก๊สมาแล้วก็มาจากจังหวัดอ่างทองวิ่งมาไกลเลยนะ
ครับ
จากอ่างทองมาชลบุรีก็ใกล้จะถึงแล้วมีการโพสต์ขายใน Facebook ขายรถแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองไปซื้อในราคา 55,000 บาทราคาเงินสดถือเงินสดไปซื้อเลยตกลงราคาเสร็จสรรพมีการจ่ายเงินกันเรียบร้อยขับกลับบ้านที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีบ้านเขาอยู่สัตหีบนะมาถึงที่เกิดเหตุก็เกิดมีความผิดปกติของห้องเครื่อง
อืมครับ ครับ ครับ
รีบจอดรถลงไปดูที่ห้องเครื่องไม่นานครับเกิดประกายไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
รีบโทรไปขอความช่วยเหลือแต่ก็ ยังทันโชคดีที่ว่ารู้ตัวก่อน
ครับ
ก็เลยได้หนีออกมาจากรถได้ไม่งั้นน่ะตัวเองอาจจะถูกไฟคอกไปแล้วในรถก็ได้
อืม อืมอืมครับ
แล้วเขาก็ยังฝากไปอีกว่าเจ้าของรถคันเดิมที่เพิ่งไปซื้อมาเนี่ยจ่ายเงินไปสดๆร้อนๆเนี่ย
ครับ
มาช่วยรับผิดชอบด้วยหน่อย
อืมครับ
นะเพราะตัวเองก็เดือดร้อนด้วยซื้อรถมาแต่ว่าเป็นการแบบไม่ได้ตรวจสอบก็เตือนเลยว่าจะซื้อรถซื้ออะไรก็ต้องเช็คให้ดีก่อนไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ อืม
มีเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าของรถคนใหม่ที่รอดชีวิตมาได้ ไปฟังครับ
สักพักมันเกียร์5มันเหลือ80มันลงดาวเรื่อยๆผมก็นึกว่าน้ำมันจะหมดผมก็แวะเติม
อ๋อดาวเลย
ก็เติมได้แค่300ก็เต็มถังแล้วผมก็เลยวิ่งออกมาได้สักหน่อยเอาอาการเดิมเลยผมเลยจอดข้างทาง
อ๋อ แล้วมันมีไงควันขึ้นยังไง
แป๊บเดียวมันก็มีแฟนบอกว่ามีไฟข้างล่างผมก็เลยรีบเข็นออกมันเป็น
อ๋อไฟข้างล่างคือมองเห็นใต้ท้องหรือยังไง
มันหยดลงพื้นนะฮะหยดลงพื้นแล้วมีไฟ
นี่แหละครับ เป็นไงครับคุณอีท
เป็นไงครับซื้อรถมือสอง
การซื้อรถมือสอง
ต้องเช็คดีๆนะฮะต้องเช็คดีๆครับ
ติดแก๊สด้วยอะไรด้วย
ให้ดีให้ดีเนี่ยเอาช่างไปดูรถเลยรถมือสองนะครับ
ว่าเป็นยังไงเนาะสภาพ
ว่าเป็นยังไงครับซื้อมาสภาพ
คือมันจะเช็คแค่โดยเขาเรียกว่าคุณอีทบอกว่าเช็คโดยรวมไม่ได้ใช่ไหม
อันตรายเช็คเลย
มันต้องเช็คทั้งหมดเนาะ
ต้องเช็คทั้งหมดต้องเช็คทั้งหมดอ่ะมาฟังข่าวซีเรียสเครียดกันมาบ้างแล้วนะฮะ
ใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวไปฟัง ข่าวที่มันเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มจักสานเนี่ยนะฮะทางที่จังหวัดตราดเนี่ยเขาก็มีการเขาเรียกว่า
ครับ
ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปชมรายงานพิเศษกับคุณสุนิสาสังทอง ลงพื้นที่ที่จังหวัดตาก
ครับ
จักสานบ้านช้างทูน กลุ่มจักสานเส้นพลาสติก อีกหนึ่งความภูมิใจของกลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ที่เริ่มต้นจากการเล็งเห็นถึงปัญหา ด้านอาชีพ การไม่มีงานทำ เศรษฐกิจของครัวเรือน เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลถึงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ชุมชนในชนบทเล็กๆ ที่ห่างไกล คุณจิราพร อุยะตุง ประธานกลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ผู้นำแนวคิดส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นตัวแทนชุมชนเข้าไปอบรม ด้านการพัฒนาอาชีพ เพื่อมาสานต่อให้เกิดความยั่งยืนและมั่นคง ภายในชุมชน นำจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของงานสาน ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของชาวชองทำใช้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือกระบุงใส่ข้าวสาร สานเป็นลายกระติบข้าว โดยนำมาประยุกต์ทำเป็นทรงกระเป๋าและตะกร้า โดยได้ชักชวนผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ว่างงานจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่กลับมาอยู่ที่บ้าน มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน กลายเป็นสินค้าชุมชนที่ขายดี และมีเอกลักษณ์ นำภูมิปัญญาดั้งเดิมผสมผสาน ร่วมกับภูมิปัญญาสากล เพื่อมาเพิ่มมูลค่า มีกระเป๋าหลากหลายลวดลาย หลากหลายสีสัน ตะกร้าที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมาก กระเป๋าใส่แก้วน้ำ ตะกร้าใส่เอกสาร ทั้งสินค้าตามออเดอร์ในแบบต่างๆ โดยคุณจิราพรจะเป็นผู้นำสินค้าเหล่านี้ไปออกบูธจำหน่ายตามงานจัดแสดงสินค้าต่างๆ และผ่านทางเพจ Facebook กลุ่มจักสานบ้านช้างทูน ซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริง
กลุ่มจักสานบ้านช้างทูนนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2560 สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราด ให้เราสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมาเพื่อ ส่งเสริมทางด้านผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้มีรายได้น้อยในชุมชนให้มีรายได้ เดิมทีเนี่ยเรามองว่า อาชีพที่เราทำกันอยู่และมีพื้นฐานอยู่แล้ว ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามันก็คือการสานเนาะสมัยก่อนมันก็จะมีการสาน โดยใช้วัตถุดิบธรรมชาติ แต่ด้วยเนื่องจากว่ากลุ่มของเราเนี่ย ในบริเวณหมู่บ้านเราไม่มีพื้นที่สำหรับการปลูกวัตถุดิบทางธรรมชาติ เราก็เลยคิดว่าการใช้เส้นพลาสติก มันก็เป็นผลดี เพราะว่าผู้สูงอายุเองจะไปนั่งเขาเรียกอะไรอะทำตอกมันก็ยากแล้ว พี่ก็เลย เอาตัวเนี้ยมาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบวกกับภูมิปัญญาสากลหลาย ๆ อย่าง เพื่อส่งสร้างผลิตภัณฑ์ จากเส้นพลาสติกนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับจากสภาพเศรษฐกิจนะครับคุณหนุ่มครับ
ครับ
นะครับก็ในเมืองไทยนี้ก็ตอนนี้ก็ควรจะส่งเสริมอาชีพแบบที่จังหวัดตราด
อืม
เขาสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเราก็ส่งเสริมนำมาเสนอกัน
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เวลาหมดเวลาคุณหนุ่ม
ครับผม
นะครับฝากติดตามรับชมข่าวเด่นประเด็นดังได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกานะครับของทุกวันอาทิตย์กับรายงานข่าวเด่นประเด็นดังของเรานะครับสามารถรับชมได้ทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ